สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว นี่มาอยู่กับเจ้าโคมัสุ จี สองร้อยนะเป็นงานซ่อมถนนนะฮะถนนขาดและน้ำเซาะช่วงที่ฝนตกมานะครับ ถนนเส้นนี้นี่ได้ออกข่าวด้วยนะฮะ มีข่าวด้วย นี่ก็เอาทรายมาลงกับรองพื้นนะหินนะ นี่ มาแล้วครับผมรถเรามาแล้วนะฮะตอนนี้ตัวสามซีซีนะ หัวสั่นมาเลยขึ้นแต่ช่วงนี้เป็นช่วงเอ่อทางเลี้ยวม่อนนะชันความลาดชันสูงนะ เป็นงานของกรมทางหลวงนะ มียัดพิเศษขึ้นมาเลยนะ ห้าโมงกว่าแล้วนะวันนี้ทำช่วยกันต้องรีบครับวันนี้ครับเป็นงานเร่งต้องเสร็จวันนี้ครับ ทางค่อนข้างอันอันอันตรายเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ในภาพข่าวสวทบ้านแม่สอดน่าจะมีบ้านเราน่าจะมี นะ นี่ครับ มันมีน้ำอยู่เส้นนี้นะ แล้วมันแทงเซาะอะไรอันนี้เราเสริมมาเยอะแล้วนะครับ ด้านล่างจริงๆได้ลงไปประมาณเป็นสิบยี่สิบเมตรนู่นตอนเช้าเมื่อเช้าพอดูนี่ขนหัวลุกเลย นะ ขนหัวลุกเลยเหมือนถ้ำอะตรงนี้คือมันจะเป็นเหมือนน้ำเซาะได้ถนนซุดน้ำเซาะจนมันเป็นอุโมงค์เป็นถ้ำลงไปด้านล่างเนี่ยคือเป็นทางชันๆเหมือนน้ำตกลงไปไงฮะ ลงไปด้านล่างอันนี้ก็เอาหินเอาทรายเข้ามาเติมมาทั้งวันนะ สูงขนาดไหนเดี๋ยวไปดูไปดูฝั่งนู้นเดี๋ยวรอดูรถเทก่อนนะ นี่ก็ต้องรีบทำการแก้ไขไว้ก่อนนะช่วงที่ว่า แม่สอดเรานี่ไม่โดนพายุอะไรนะล่าสุดอะไรอะไรซาซาเนี่ยครับ ไม่โดนแต่ห่างๆเฉียดเฉียด โดนปลายๆนะปลายปลายนะฮะ เละเทะดูกันไม่จืดเลย เชียงรายนี่เละครับเป็นโจ๊ก นี่ก็เป็นสายถมนะฮะ ล็อกหางเรียบร้อย เมื่อเช้านี่ไม่มีใครกล้าถอยตรงนี้เลยเหยียบไกลๆเลยโอ้โหมันลึกครับผม มันลึกไอ้ตรงนั้นถนนนะที่มีถนนที่คนยืนอยู่นะมันจะเว้าเข้าไปข้างในพูดง่ายๆคือจริงๆถนนขาดไปแล้วครับ เพื่อเรานึกภาพดูเหมือนข้างบนเนี่ยเป็นคันดินหนามาสัก สามสี่ เมตรนะครับ เลนหนึ่งอะเลนหนึ่งถนนมีสองเลนนะขึ้นเขามีสองเลนฝั่งนู้นเลนหนึ่ง คือจะเป็นแค่เว้าเงี้ยข้างล่างไม่มีละเป็นรูกวงโบเลยด้านบนจะมีเป็นดินที่บดอัดไว้เงี้ยหนามาสักสามเมตรห้าเมตรเองนะครับ แต่เขาว่ามันยังพอรับน้ำหนักได้อยู่ไงรับน้ำหนักรถบรรทุกแต่จริงๆเกิดรถบรรทุกเขาเห็นนะเขาไม่มีใครกล้าผ่านแล้วครับ โอ้มันน่ากลัวอยู่เมื่อเช้าผมมาคือเป็นรูโหว่เลยครับ รูโหว่แล้วก็เป็นดินเฉยๆประมาณสักหนามาสักห้าหกเมตรประมาณนั้นอะ เมื่อเช้าเราขึ้นมาแล้วผมมาดูหน้างานเออมาดูที่เทกับมันเอียงฮะ พอดูปั๊บโอ้โห ผ่านมาได้ไงวะน่ะ แม่งผ่านมาได้ไงวะน่ะ โคตรเสียวเหมือนเป็นอุโมงค์เหมือนเป็นเนี้ย สะพานอย่างเงี้ยข้ามอย่างเงี้ยแล้วเป็นสะพานดินเฉยๆเป็นดินแค่เป็นแค่ดินบดอัดอย่างเงี้ย นี่เป็นทรายถมนะ เหลืออีกสี่พวกได้จะโอเคนะ นี่ก็งัดนะครับโคมาสุเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปดูว่ามันลึกแค่ไหนนะฮะ ฝั่งนี้ดูตอนนี้คือมันเต็มไปละ มันเต็มไปเมื่อเช้าเราก็ไม่ได้ถ่ายเรารีบนะรีบกัน ลุยกันไม่มีเวลามาถ่ายนะฮะ กลัวจะไม่ทันเพราะว่าบ่อทรายท่าทรายมันไกล มาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ ช่วงนี้นะดูนะ มันลึกขนาดไหน ช่วงที่ขาดนะช่วงเป็นรูลงไปเนี่ยเนี่ย ดูข้างล่าง นู่นน่ะเห็นไหมเห็นทางน้ำไหม เห็นน้ำไหมข้างล่างอ่ะ คือประมาณว่าที่เราคาดการเอาไว้คือประมาณว่า เอ่อ โดดลงดูให้ เนี่ย นี่ ที่มันทะลุลงไปนะนี่ ช่วงนี้เลยช่วงอุโมงค์ มันมีน้ำอยู่น้ำมันตรงนี้คงก็เป็น ช่วงที่ฝนตกนะ น้ำมันเห็นไหมที่มันมีน้ำรินๆอยู่เนี่ย เนี่ย คือช่วงที่มีฝนตกก็คงแบบน้ำไอ้ฝั่งนู้นน่ะไอ้ทานน้ำมันก็คงเซาะฝั่งนี้ฮะ เซาะไปเรื่อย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 แรงดันจากน้ำฝั่งข้างบนก็ค่อยๆไหลมาคือ ใช้เวลาก็คงหลายปีอะที่มันจะ มาทะลุได้ครับพอด้านล่างมันรับแรงดันไม่ไหวมันก็ทะลุ ตอนแรกเขาเขาว่าเป็นแค่รูเล็กๆนะครับ ตรงนี้ไม่มีไม่มีไม่มีท่อนะฮะ รูเล็กๆแต่พอเป็นรูเล็กที่เป็นน้ำกระแสแรงขนาดนั้นอ่ะแป๊บเดียวครับผมแป๊บเดียว แล้ววันที่ฝนตกหนักวันนั้นกระแสน้ำไม่ใช่อย่างนี้ด้วยมาเป็นลำธารคือแป๊บเดียวคือแค่ เห็นทางช่างเขาว่า ใช้เวลาไม่ถึงวันครับแป๊บเดียวคือบุ้มมาคือทะลุออกมาตรงปลายนี่หลุมจะไม่กว้างเท่าไหร่ประมาณสัก อ่าไม่กี่เมตรแต่ด้านบนเนี่ยโอ้โหอลังการเลยนะครับเหมือนน้ำมันเข้าไปรูใหญ่แล้วก็มารูเล็กข้างล่าง รูข้างล่างก็พุ่งทลายสุดยอด โอ้โหพลังธรรมชาตินี่มันสุดยอดจริงๆ วันนี้ตั้งแต่เช้าเนี่ยโหกรมทางหลวงแขวงการทางโหสารพัดเต็มหมดแล้ว เพราะว่ามันเป็นถนนเส้นหลักเส้นนี้ครับเส้นนี้เส้นหลักคือเป็นเส้นขนส่งหลักเลยนะเส้นด้านบนดอยจะไปอุ้มผางก็ต้องผ่านเส้นนี้รถรถรถทุกแล้วเพราะเส้นหลัก เส้นเดิมมันไปไม่ได้มันชันเกินไปนะ ต้องเดินทางโดยใช้เส้นนี้เส้นเดียวนะถ้าเกิดเส้นนี้ขาดเดินทางไม่ได้ก็คือ เป็นเป็นอัมพาตเลยการขนส่งนะเรื่องของ พืชผลทางการเกษตรหรือสินค้าต่างๆที่จะไปทางอำเภออุ้มผางคือไปไม่ได้เลยนะไม่มีทางไปแล้วมีเส้นเดียวครับ ถ้าฝนมันตกต่อกันนี้สักวันสองวันก็คือขาดแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ฝนนี่อันตรายจริงครับ โหดจริงปีนี้ แล้วนี่ก็ยังอยู่ในช่วงกลางพรรษานะอยู่ในยังอยู่ยังอยู่ในช่วงนะฮะ ยังเป็นช่วงเดือนที่สองก็เหลือเดือนหน้าตั้งเดือนหนึ่งฮะ เห็นได้ข่าวยินข่าวว่าอ่าลานิญาอาจจะลามไปถึงพฤศจิกายนโอ้โหผมฟังได้ท้อใจ โอ้โหโอ้โหนายอ้นนะ อืมหัวโยกมาเลยฮะหัวโยกมาเลย เอฟ เอ็ม ทู พี สามร้อยแปดสิบแรงม้า หัวสั่นเลยนะมาช่วงนี้เป็นช่วงทางชันนะ ชันสูงเลย ไปดูอันนี้ สามซีซีในป้อดูแค่ผมแพนกล้องน่ารู้แล้วมันอยู่ในระดับเดียวกันแต่ฝั่งนี้สูงปี๊ดเลย อันนี้ ไอ้ยาไอ้ยารถแดงเลยผมผม โอ้โหเสียงโทรที่สุดยอด โอ้โห ทู พี ทู พี บังฝุ่นไม่สวยเลย ถอดนะครับไปต่อทะเบียนนะ ตอนนี้ถอยง่ายแล้วครับสบายแล้วที่มันเอียงไม่เยอะโอ้เมื่อเช้าน่ากลัวเหมือนกัน ถอยมาถอยมา ไปอีกไปอีกไปอีกอีกหน่อยอีกหน่อยได้อีก เฮ้ยผิดจังหวะนิดหน่อยครับผม ทางมันชันครับ ใส่ไปทางมันชันก็อย่างเงี้ยครับโอ้โหทำงานลำบากนะฮะ ดูลำห้วยครับ เหมือนจะไม่ใหญ่มากกว้างประมาณสามเมตรแต่มันเป็น อ่า ไม่กว้างแต่แรงมันแรงครับเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละมันแรงเพราะมันไหลจากบนยอดดอยลงมา มันแรง ทะลวงได้หมดฮะน้ำหยดลงหิน <laughs> โอ้โหเมื่อเช้ารู้งี้น่าจะมาถ่ายมุมนี้ให้ดูให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตรงเนี้ย เป็นโบเงี้ยรูโบเงี้ยทะลุไปฝั่งนู้น ไม่ได้ไปตรงๆครับมันไปแบบเจาะลงไปมันเจาะลงไปด้านล่างโอ้โหดูแล้วขนหัวลุก นี่ก็ต้องปื้นเปิดปื้นปั้นนะมาทีละเดี๋ยวก็ต้องเกลี่ยกระจายนะแล้วก็รถบดนะ ปั้นขึ้นมาทีละ layer โอ้โห เสียวแวบ โอเค เดี๋ยวได้จอดร้อยก่อนครับเดี๋ยวลงไปทำด้านล่างเดี๋ยวรถบดบดอัดก่อนนะฮะ ลงไปเขี่ยดินแล้วก็บดอัดชั้นนี้นะเสร็จแล้วค่อยเติมทรายอันนี้เข้าไป ครับผม ช่างหัวหน้าถามครับ เดี๋ยวก็เสร็จเรียบร้อยนะวันนี้ วันนี้ เสร็จแล้วนะค่ำคืนนี้เสร็จแน่นอนดูบรรยากาศนะบนม่อน นี่เราอยู่บนยอดเขาเลยนะดู สุดยอดบรรยากาศดูสุดยอดนะดู โอ้โหฟ้าหลังฝนสวยเสมอฮะ สุดๆ ถนนลอยฟ้าชัดๆเนี่ย โอเคผมขอบคุณท่านการรับชมฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราให้พวกเราด้วยนะครับช่องทางติดต่อเพิ่มเติมทาง Facebook และช่องทาง TikTok นะฮะ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะเราจะมีผลิตภัณฑ์ของเรามาขายนะเดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมดูแต่เสื้อนี่มาแน่นอนออกแรงนี่เสื้อมาแน่นอนนะคอลเลกชันใหม่ของเราพูดมาหลายครั้งแล้วไม่ได้ทำแต่ทีมันทำแล้วครับแต่มันยังไม่ถูกใจ แก้ไปอยู่นั่นแหละแก้ไปเรื่อยก็หาดูอะไรใหม่ไม่ได้ก็แก้ไปฮะ นะแล้วก็จะมีเรื่องของ ผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆด้วยนะที่เอามา ให้เพื่อนได้ทดลองใช้ได้ดูได้ชมกันนะได้ใช้กันนะครับ โอเคขอบคุณช่างครับผม ขอบคุณครับ